รู้จักหนุ่มม้าม่วงหักอกสาวไทยทั้ง สามสิบ ล้านคน หักอกสาวไทยทั้ง สามสิบ ล้านคน รู้จักหนุ่มม้าม่วงจากนายทหารสุดหล่อสู่นางแบบตัวแม่สายฮา เป็นคนดังที่ได้รับกระแสนิยม เพราะสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้ผู้ชมเสมอๆสำหรับหนุ่มสิทธิเดชบำมณีหรือม้าม่วง อินฟลูเอนเซอร์ดังหนึ่งในสมาชิก Powerpuff Gay และยังเป็นผู้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบแปด สาขา ยอดนิยมที่ผ่านมาด้วยแถม ม้าม่วงยังถูกยกให้เป็นอินฟลูยอดกตัญญูเพราะก่อนหน้านี้ได้ปลดหนี้ให้คุณย่าเป็นจำนวนเงินนับแสน ซึ่งเจ้าตัวโหมทำงานหนักเก็บเงินก้อนนี้จนสำเร็จวันนี้เราจะพาย้อนไปดูเส้นทางความสำเร็จและ plan ในอนาคตของเธอกันสักหน่อย หนุ่มสิทธิเดชบำมณีหรือม้าม่วง หนึ่งในก๊วน Powerpuff Gay นั้นเป็นคนต่างจังหวัดและก่อนหน้าที่นะมารวมตัวกับเพื่อนๆ นั้น เจ้าตัวเป็นพนักงานขายของรองเท้าแบรนด์ดังที่ห้างโชว์ดีซีมาก่อน ซึ่งการรวมตัวของ Powerpuff Gay เริ่มจากที่ใหม่ได้สร้างเพจขึ้นมา เลยชวนอาจหนุ่มที่เป็นเพื่อนใน Facebook มาทำด้วยกันหลังจากรวมตัวกันแล้วชื่อดังกล่าวก็ผุดขึ้นมาในหัวทันทีเนื่องจากการ์ตูน Powerpuff Girl ภาคล่าสุดมีสี่ตัวละครพอดีกับสมาชิกแป๊ะๆนั่นเอง หนุ่มสิทธิเดชหรือม้าม่วง และทีม Powerpuff Gay เคยเปิดใจว่า การมาทำงาน อินฟลูเอนเซอร์ นั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง และคนรอบข้างแน่นอนว่าแม้เบื้องหน้าจะเห็นความฮาชวนอมยิ้มแต่เบื้องหลังทั้งตนเอง และทีมงานก็มีความกดดันพอสมควร เพราะเป็นด่านที่สูงขึ้น เรื่อยๆทุกครั้งที่ได้โจทย์มามีดราม่าบ้าง ก็ปล่อยผ่านไปใครบอกว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันง่าย แต่หลังจากที่สัมผัสมาคือไม่ได้ง่ายอย่างปากพูดเพราะมันประกอบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเลยทีเดียวล่าสุด หนุ่มม้าม่วง บังเกินต้านเปบ้านใหม่ ให้ตัวเองราคา แปด หลัก เป็นอินฟลูเอนเซอร์แถวหน้าของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จแบบสุดๆสำหรับแก๊ง Powerpuff Gay นอกจากงานทีมแล้ว แต่ละคนก็ยังมีงานเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จไม่แพ้กัน อีกหนึ่งคนของทีมนั่นก็คือ หนุ่มสิทธิเดชบำมณี เจ้าของเพจม้าม่วง ก็เป็นอีกคนที่หาเงินเพื่อครอบครัวและล่าสุด ให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อบ้านเงินสดในราคากว่า แปด หลัก เป็นอินฟลูเอนเซอร์แถวหน้าของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จแบบสุดๆสำหรับแก๊ง Powerpuff Gay นอกจากงานทีมแล้ว แต่ละคนก็ยังมีงานเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จไม่แพ้กัน อีกหนึ่งคนของทีมนั่นก็คือ หนุ่มสิทธิเดชบำมณี เจ้าของเพจม้าม่วง ก็เป็นอีกคนที่หาเงินเพื่อครอบครัวและล่าสุด ให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อบ้านเงินสดในราคากว่า แปด หลัก ใช้หนี้ให้ที่บ้านแล้ว สร้างบ้านให้พ่อแล้วซื้อรถ ให้น้องสาวแล้วของชิ้นนี้คือของเราแล้วซื้อบ้านเงินสด ยี่สิบ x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  บาท อยากกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ เจ้าของแบรนด์ต่างๆ ที่ให้งานเด็กคนนี้ทำ และขอบคุณพ่อพัฟเกที่อยู่ข้างกันในวันที่ไม่มีอะไร และที่ขาดไม่ได้เลยคือทุกคนในเพจม้าม่วงที่อยู่ข้างๆกันรักมากเด้อหญิง